คลิปนี้ผมจะมาอัปเดต ID ลิ้นจี่เทสหลังจากที่คุกกี้ลิ้นจี่นั้นเลเวลเต็มแล้วเรียบร้อย ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย แล้วก็เติมไวด้วย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ตอนนี้ ID นี้ก็ได้ดราก้อนคุกกี้ลิ้นจี่เนี่ย เลเวลเต็มแล้วนะครับ ใช้เวลาตั้งแต่วันที่สมัครเนี่ยประมาณ 25 วันด้วยกันนะครับ โดยที่ ID นี้ต้องบอกเลยว่าเป็น ID สมัครใหม่ที่ผมว่ารีดของมาแทบจะสุดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า ID นี้เฮ้ยรีดของจากไหนฟาร์มจากไหนเนี่ย ผมมี playlist ที่ทำแยกไว้เลยตั้งแต่ตอนแรก ผมมั่นใจ 100% ว่าถ้าคุณดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้เนี่ย โอ้คุณบอกเลยว่าความรู้เยอะนะครับ เป็นแนวทางได้ดีมากๆ เพราะว่าผมทำละเอียดยิบๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวพาดูคุกกี้ที่มีก่อน ก็มีคุกกี้เชอร์รี่บอลตัวใหม่นะครับเลเวล8ไม่ค่อยได้ทำแล้วก็ดราก้อนลิ้นจี่เลเวลเต็มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับผมมีขี้ผึ้งที่ขึ้น 13 ได้แล้ว แต่เงินไม่พอแล้วก็โคเบอรี่ 12 นะครับ ของ ID นี้เนี่ย เผื่อบางคนอาจจะเป็นแนวทางแล้วกัน ว่าผมสุ่มหีบไหน ตั้งแต่หลังอัปเดตมานะ มีหีบใหม่มานะ ผมก็สุ่มหีบนี้เหมือนเดิมนะครับ คือหีบใหม่อ่ะไอตัวที่เราเลือกมันการันตีแน่นอน 15 ตัวใช่ไหม แต่ตัวอื่นมันสุ่มไง ซึ่งในหีบนี้เนี่ยอย่างน้อยไอตัวที่มันอยู่ใน list เนี้ยมันตัวที่แต้มดีหมดเลยนะครับมะนาวก็ดีส้มก็ดี ฉะนั้นผมมองว่าถ้าจะสุ่มจริงๆเนี่ยสุ่มในตู้นี้ดีกว่า คุณอาจจะไม่ได้ตัวที่คุณต้องการมากนัก แต่ตัวอื่นๆในตู้มันคือมันดีทุกตัวเลยครับด็อกเตอร์โบนก็ดี พิซซ่าก็ดี เงาะก็ดีอะไรเงี้ย อันนี้ของ ID ผมเนี่ย ของ ID เนี้ยผมกดตู้นี้ตลอดเลยนะครับผม ไอ้ที่ผมเลือก Raspberry คือมาทำคุกกี้ challenge เฉยๆนะครับ สมบัติยังไม่ได้สุ่มเหมือนเดิมศูนย์ แล้วก็พูดถึงสัตว์เลี้ยงต่อนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ดวงตาลิ้นจี่เลเวลเต็ม แล้วก็ซอสพิซซ่าอยู่ดีๆก็เต็มเฉยนะครับผม แต่คือใช้ลิ้นจี่และพิซซ่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ สมบัติไม่ได้มีการสุ่มเพิ่มอะไรมากนะครับ คือตัวฟรีทั้งนั้น เราก็มีการตีสลักเจ้าตัวสมบัติอันนี้เพิ่มมาไว้ใช้งานในชิงถ้วยนะครับ พูดถึงชิงถ้วยหน่อยละกันนะครับ หลังจากที่ได้ลิ้นจี่ถามว่าเฮ้ยมันเป็นไงมันฟินไหมโอ้โหผมบอกเลยว่าโค้งมากนะครับ เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยดีกว่านะครับผม แบบว่าก่อนมีลิ้นจี่เลเวลเต็มนะกับหลังมีลิ้นจี่เลเวลเต็มอ่ะโอ้โหคนละเรื่องกันเลยนะครับ สบายมากนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้อย่างด่านหนึ่งนะครับ ด่านหนึ่งเดิมที่ผมใช้เซตพิซซ่าเนี่ยเล่นได้ประมาณ 610 ล้านนะครับผม แต่พอผมได้ลิ้นจี่มา ผมเล่นได้เนี่ย อันนี้คือยังเล่นพลาดอยู่นะไอพิซซ่า610คือเล่นเป๊ะของผมแล้ว อันนี้ถ้าเล่นพลาดนะ อันนี้ถ้าเล่นเป๊ะน่าจะ680แต้มขึ้นมากว่าเดิม70 ล้านนะครับ มันเยอะมากเลยนะครับประมาณ680ในด่านหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ไม่ใช่น้อยๆ ส่วนด่านอื่นแน่นอนนะครับผมดีมากๆอยู่แล้วเนี่ยด่านอื่นเนี่ยอย่าง ด่าน3เนี่ย ปกติผมเล่นเซตอาลาดินมั้งได้ประมาณเท่าไหร่วะ 500-600ไม่ล้านไม่รู้ถึงไหมจำไม่ได้แล้วนานแล้ว แต่เจ้าตัวนี้มาอันนี้คือสมบัติผมยังไม่ full นะ ถ้าสมบัติเป็นลูกพีชเนี่ย ผมไม่ได้เล่นชิงถ้วยต่อแล้ว ก็น่าจะได้650ซึ่งถามว่าแล้วอย่างไอดีเนี้ยเฮ้ยเล่นชิงถ้วยไปถึงขนาดไหนถ้าแบบลุยจริงๆนะ คือผมไม่เสียเวลาเล่นต่อ แต่คือผมรู้แหละว่า เราไปได้ขนาดไหน คือที่ไม่เสียเวลาเล่นต่อเพราะว่าจบคลิปนี้เนี่ย ID นี้ผมจะปล่อยล้างและผมไม่ได้กะเล่นต่อนะครับ ผมคิดว่า ID นี้เนี่ยสามารถขึ้น Legend ได้นะครับ ขึ้นได้แน่นอน แต่ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับ อาจจะไปสักช่วง1อาทิตย์สุดท้ายอ่ะ7วันสุดท้ายอ่ะขึ้นได้ แต่ขึ้นแล้วจะถ้วยบวกลบต่อไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เอาขึ้น Legend อ่ะ ผมว่าขึ้นได้นะครับผม Legend คือถ้วย 11800 นะครับ ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้สบายนะครับผม ซึ่งเซตทำแต้มผมก็ใช้เป็นเซตเงาะนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอยู่ในการวางแผนด้วย ผมวางแผนตั้งแต่ตอนแรกที่เล่น ID นี้แล้วว่าจะใช้ผัด2เป็นเงาะ กับเซตลิ้นจี่คือไออาทิตย์แรกอ่ะไม่ได้วางแผนเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ แต่พอดาก็ลิ้นจี่เข้าผมแบบลุยไปทางเงาะเลยนะครับผม อย่างน้อยมันก็ดีที่ว่าเงาะมาใช้เป็นผัดหนึ่ง ได้บ้างนิดนึง เอาไปใช้ในโหมดอื่นได้เยอะนะครับผม แต่ใครจะไปทำรสนมโสมแล้วแต่ก็ได้เหมือนกัน แต่คือไอดีนี้ทรัพยากรไปทำพวกนั้นไม่ไหว คือสุ่มเงาะมันดีอย่างหนึ่งรู้ไหมอะไร <laughs> ไอหีบนี้มันมีโอกาสออกเงาะเว้ย ผมถึงได้ว่าผมว่าเน้นสุ่มนี้ สุ่มในนี้ เดี๋ยวเราไม่ได้เงาะมามันใช้เป็นไม้สองได้ไง หรือได้ขี้ผึ้งมามันก็พอถูไถได้เป็นไม้สอง ผมก็เลยสุ่มแต่หีบนี้นะไอดีนี้นะครับ ส่วน Breakout เนี่ยไม่มีอะไรทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ นอกนั้นเนี่ย แล้วก็ ID นี้เพิ่มเติมก็คือ Live Challenge กับมหากรรมคุกกี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะ แสดงว่าของอ่ะไปได้กว่านี้อีกหน่อย ส่วนพูดถึงเรื่องของการเติมว่า ID นี้เติมไปเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ ID นี้เนี่ยเติมไปทั้งหมด 2 แพ็คนะครับ ไม่รวม Royal ครับ รวม Royal ครับก็เป็น 3 แพ็ค แพ็คที่เติมเป็นแพ็คที่มันได้ 5,000 เพชรตอนลิ้นจี่แพ็คถูกๆเลยอ่ะ ผมจำชื่อแพ็คไม่ได้แล้ว แล้วก็แพ็คอันนึงเป็นแพ็คสมบัติตาประทับเยลลี่หมีนะครับผม นี่ผมเปิดแพ็คให้ดูเลยว่าเนี่ยไม่ได้เติมจริงๆเนี่ยอยู่ครบนะครับผม ซึ่งถ้าคุณเติมหรือไม่เติมเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเทียบกับ ID นี้เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลามากน้อยไม่เท่ากัน ถ้าคุณสนับสนุนเกมไหว ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มันก็จะทำให้ได้เร็วกว่านี้นะครับ แต่ถ้าคุณ อาจจะไม่สะดวกหรืออยากจะเล่นโหมด hardcore กว่าผมเนี่ย ก็เล่นได้ ผมคิดว่าถ้าเล่นโหมด hardcore ก็น่าจะเพิ่มกว่านี้ไปอีกประมาณ 7 วันได้นะครับเผลอๆ25 วันเท่ากันก็ทำได้ แต่เล่น hardcore กว่าผมหน่อยนะ แต่ผมว่าผมก็ hardcore ในระดับหนึ่งอยู่นะ แล้วก็พาดู Cookie Challenge หน่อยนะครับผม Cookie Challenge ก็ 29 ตัวนะครับ ล่าสุดขึ้นเป็นของ Moose Raspberry แล้ว ID นี้คือฟาร์ม challenge หนักมากเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแบบ moment แบบเฮ้ยเพชรมันขาดนิดเดียวมันจะกด 2,900 ได้แบบบ่อย บ่อยมาก ผมก็ไหนๆมันก็จะครบ 2,900 ใช่ไหมก็ซัดพวก quest ย่อยให้มันครบเลย ผมจะยกตัวอย่างเช่นตัวอะไรดีนี่ มากระลงไม่ได้ซัดครบไอตัวนี้มันใช้เวลนิดเดียวก็ผ่านแหละ อันนี้ไม่ยากชิวๆนะครับ แต่มันมีหลายตัวที่ผมซัดแบบซัดครบ ซัดครบมันก็คือตรงเนี้ยเนี่ย mission ตรงเนี้ยครับซัดครบหลายตัวหลายตัว ไม่ทั้งหมดหรอก แต่ก็คิดว่าเยอะนะครับผมนะ ผมคิดว่า ID นี้น่าจะหมดแล้วนะสำหรับรายละเอียดก็เรียกว่าเป็นบทสรุปแล้วก็จุดจบของ ID นี้นะครับเดี๋ยวมีคนถามแน่นอน ผมจะทำยังไงกับ ID นี้ต่อจะลบเหมือน ID ก่อนก่อนหน้านี้ไหม คือเผื่อใครไม่ทราบ ปกติเวลาผมทำโปรเจกต์ ID สมัครใหม่ พอเล่นจนเสร็จแล้วเนี่ยหมายถึงว่าจนครบเป้าหมายของ ID นั้นแล้วอ่ะ ผมจะลบ ID นั้นทิ้งเลยนะครับ แต่ ID นี้ผมรู้สึกผูกพันว่ะ ผมว่าผมจะเก็บไว้ แต่ผมไม่เล่นต่อแล้วนะ ก็คือคลิปนี้คุณเห็นคลิปนี้ลงปุ๊บ ID นี้ก็จะไม่มีการ on แล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอนาคตถ้าเกมมันมีอัปเดตอะไร หรืออาจจะมีโปรเจกต์เอา ID เก่ากลับมาเล่นอย่างเงี้ย ผมอาจจะเอา ID นี้กลับมาเล่น แล้วมาดูกันว่าสมมติว่าอีก 3 เดือนผมกลับมาเล่นอ่ะ เฮ้ยลิ้นจี่มันยังเล่นได้อยู่ไหม มันน่าสนใจนะ หรือโหมดเนื้อเรื่องอาจจะเพิ่มอะไรเพิ่มเติมในอนาคต ก็เดี๋ยวดูเป็นเรื่องของอนาคต แต่เดี๋ยวผมจะเก็บ ID นี้ไว้แต่ไม่ได้เข้าเล่นแล้วนะครับ ส่วนเรื่องหีบทองผมซื้อทุกวันเหมือนเดิมตลอดนะครับ ไม่เคยขาดนะครับนี่ เพราะว่าหีบทองเปิดแล้วได้ potion นะ potion สำคัญมาก แล้วก็ในร้านผสมเนี่ย potion ผมก็ craft ตลอด นี่ล่าสุดเพิ่ง craft ไปด้วยก่อนอัดคลิปนะครับ ส่วนวิธีการหาเงินเนี่ย ช่อง YouTube SunnyLiu เนี่ย มีเยอะมาก เรียกว่ามีสอนทุกอย่างอะ ทุกอย่างเท่าที่คุณสงสัยอะ search ใน YouTube ผมว่าช่องผมน่าจะมีเกือบหมดนะครับ คิดว่าน่าจะหมดแล้ว ID นี้ก็สั่งลาก่อนนะครับ Goodbye SunnyLiu ลิ้นจี่เทส สวัสดีครับ